สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกับช่องบ้านสวนแสนดีโฮมสเตย์อีกแล้วนะครับ ในนามเพจน้ำหมักคุณภาพจากปลาทะเลครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ ชายนาที่หนึ่งนะครับ อพอดีที่ทำการเราก็อยู่ใกล้ๆกับทุ่งนานะครับ ที่นาตรงนี้ได้ไถ เขาเรียกว่า พลิกหน้าดินเอาไว้นะครับเพื่อให้หญ้าเน่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีการไถอีกทีหนึ่งแล้วก็ น่าจะมีการหว่านข้าวในระยะเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับ ช่วงนี้ทางนี้ก็ทำนากัน เริ่มจะทำนากันแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะได้น้ำมานะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่อง การใช้จุลินทรีย์นะครับในการปรับสภาพดินนะครับ จุลินทรีย์นั้นมีความสำคัญมากในทุกวงการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการปศุสัตว์ประมงนะครับเกษตรของเราก็ใช้กันเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของการใช้จุลินทรีย์เนี่ยที่เอามาคุยในวันนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ เขาต้องการน้ำนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับ นะครับ น้ำที่เห็นอยู่นี้นะครับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์คนนะครับ ต้องการน้ำเป็นองค์ประกอบดังนั้นเมื่อผม แนะนำให้ลูกค้าใช้ จุลินทรีย์ในการที่จะ ปรับสภาพดินนะครับดังนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็เลยเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยมาคุยให้กับ เพื่อนๆฟังนะครับ จุลินทรีย์มีประโยชน์ยังไงนะครับจุลินทรีย์ก็คือมีหน้าที่ในการย่อยสลาย สิ่งของต่างๆนะครับย่อยของเสียนะครับของเสียที่อยู่ในน้ำนะครับหรือว่าย่อย พวกนี้นะครับเศษต่างๆพวกนี้ที่เป็นอินทรีย์วัตถุจุลินทรีย์เขาก็จะย่อยนะครับ ทั้ง ที่เรามองไม่เห็นอยู่ในน้ำนี้มีแก๊สพิษนะครับไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนียแก๊สไข่เน่าเนี่ยครับ ที่อยู่ในน้ำนี้จุลินทรีย์ก็ย่อยเหมือนกันจุลินทรีย์เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ด้วยตาเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เห็นแต่สีแดงๆนะครับแต่ในนี้มีจุลินทรีย์เยอะแยะมากมายเลยนะครับจุลินทรีย์เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เขาทำงานได้จริงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจุลินทรีย์ผงนะครับเป็นตระกูลบาซิลัสเป็นหลัก นะครับเราก็มีสต็อกไว้นะครับเป็นจุลินทรีย์ผงนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ Effective Microorganism นะครับเป็นจุลินทรีย์ทางญี่ปุ่นเขาขายมานานแล้วนะครับ ทีนี้จะมีวิธีการยังไงในการ ปรับสภาพดินหรือว่าฟื้นฟูสภาพดินที่เสียนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับส่วนตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองนะครับ เอส วัน นะครับสารบำรุงดินชนิดน้ำนะครับปรับสภาพดินนะครับเดี๋ยวจะขอเกริ่นนำในเรื่องของการปรับสภาพดินด้วยการใช้จุลินทรีย์ก่อนนะครับ การปรับสภาพดินในการใช้จุลินทรีย์ทุกวันนี้จุลินทรีย์มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ทีนี้ วิธีการใช้ของเขาเนี่ยช่วงที่เหมาะสมที่สุดคือถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้ช่วงหลังฝนตกนะครับ ทีนี้เรามาดู วิธีการใช้จุลินทรีย์แต่ละตัวก่อนนะครับเริ่มจากตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงท่านที่เพาะขยายไว้เยอะๆนะครับเราก็สามารถจะผสมน้ำพ่น ใต้ทรงพุ่มต้นไม้นะครับหรือว่าถ้าเป็นทุ่งนาแบบนี้เราก็สามารถผสมน้ำเยอะๆแล้วก็ไล่พ่นให้ทั่วเลยหรือว่าบางท่านก็ เทไปตรงที่ดูดน้ำเข้านานะครับก็สามารถที่จะ ให้เขากระจายไปให้ทั่วพื้นที่นะครับ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์ยังไงนะครับ กรณีที่เรา จุลินทรีย์ตัวนี้ ลงไปในน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ลงไปในน้ำปั๊บ มีประโยชน์ยังไงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเก่งที่สุดก็คือจะเก่งในเรื่อง การ กินแก๊สไข่เน่าที่อยู่ตามราก รากข้าวโดยเฉพาะรากข้าวสมมติเป็นรากข้าวนะครับรากข้าวปกติเนี่ยถ้าเป็นช่วงยิ่งข้าวตั้งท้องเนี่ยข้าวรากข้าวจะดำมากนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้เขาจะไปกินนะครับไล่กิน แก๊สไข่เน่าตามรากข้าวนะครับก็จะทำให้รากข้าวสะอาดทีนี้ข้าวก็จะดูดปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆได้ดีมากขึ้นเยอะนะครับนี่ประโยชน์ของคือประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะเก่งในเรื่องการย่อยนะครับเศษพวกเศษหญ้าเศษฟางต่างๆนะครับเขาจะเก่งมาก เมื่อเราใช้ประจำตัวนี้จะช่วยย่อยนะครับหรือว่า ลดปริมาณพวกแก๊สพิษต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ยได้ดีมากนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับก็คือตัว อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าก่อนที่เราจะนำไปใช้คือ เราต้องไปขยายก่อนนะครับโดยการใช้กากน้ำตาลผสมกับตัว อี เอ็ม แล้วก็ไปเป่าด้วยออกซิเจนก่อนนะครับประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเราก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันคือผสมน้ำแล้วก็พ่นให้ทั่วนะครับถ้าเป็นต้นไม้ก็ พ่น ให้ทั่วใต้ทรงพุ่มทั่วผิวดินอาจจะเป็นพวกไร่ ไร่มันไร่อ้อยก็พ่นได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นบาซิลัสตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องนำไปขยายก่อนเหมือนกันโดยการให้อาหารอาจจะเป็นน้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลกากน้ำตาลนะครับแล้วก็เป่าด้วยออกซิเจนเหมือนกันเขาก็จะแตกตัวออกมานะครับก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีอีกประเภทหนึ่ง เพื่อนๆครับถ้าเราจะพูดถึงเรื่องจุลินทรีย์ที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ หรือว่าประโยชน์ของจุลินทรีย์ที่เป็นที่ประจักษ์ ให้เราดูแบบว่าไม่ต้องมีเงื่อนไขไม่ต้องมีเหตุผลมาอธิบายนะครับเราสามารถดูได้ตามนี้เลยครับ ที่โคนต้นกล้วยนะครับ โคนต้นกล้วยเนี่ยทุกที่เลยนะครับ ดินค่อนข้างจะดี นะครับ เวลาเราเอาจอบหรือเอาเสียมไป ไปไปไปขุดตามต้นกล้วยนะครับ ดินค่อนข้างจะนุ่มมากนะครับ ดินต้นกล้วย ถามว่าในดินที่ต้นกล้วยมีอะไรก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าต้นกล้วยเขาจะมี เขาเรียกจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็เป็นพวกจุลินทรีย์บาซิลลัส นะครับ จุลินทรีย์ที่ผลิต กรดต่างๆ เพื่อให้มีการย่อยดินขึ้นมานี่แหละครับ จุลินทรีย์เขาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ในต้นกล้วยเขาก็จะมีใบกล้วยมีอะไรต่างๆ พวกนี้ที่เป็นวัสดุอินทรีย์พวกนี้ตกลงไปเขาก็จะย่อยนะครับ ก็ทำให้ดินเขาได้รับอินทรีย์วัตถุไปด้วย แล้วก็ทำให้มีการย่อย ไปเรื่อยๆนะครับ จากจุลินทรีย์ที่อยู่ในหน่อกล้วยเนี่ย ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติโดยไม่มีการ ไปเติมปรุงแต่งเลยนะครับ คือเขาก็ดินเขาจะดีโดยปริยายนะครับ อย่างแบบนี้เขาก็จะมีเส้นใยต่างๆในกล้วยเขาจะมีเส้นใยต่างๆ ตัวนี้เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีนะครับ ถ้ามีการย่อยไปในอนาคตเขาก็จะทำให้ดินเนี่ยนุ่มขึ้นมากๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างอย่างดีของจุลินทรีย์ในธรรมชาติที่แบบไม่ต้องมีการอธิบายมากมายว่าประโยชน์ของจุลินทรีย์เนี่ยเขามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ดังนั้นเราก็เลยอยากแนะนำให้มีการใช้ จุลินทรีย์กันให้ทั่วถึง ทั่วกันทุกคนนะครับ ซึ่ง เราก็อาจจะใช้พวกพอดอหรือว่าต่างๆที่เราไปรับมาฟรีนะครับ อาจจะใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์อื่นๆ นะครับ ที่ ใช้ได้ง่ายแล้วก็ประหยัดต้นทุน แต่ว่าขอให้ตั้งใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ นะครับ ไม่มีใครมาทำอะไรมาเลย ไม่มีใครมาเติมให้อาหารให้อะไรมาเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเวลาที่เราทำการเกษตรแบบในเชิงธุรกิจเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะมาเอาต้นกล้วยมาปลูกอะไรมากมายแบบนี้ให้ดินมันดีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราต้องใช้ปุ๋ยใช้อะไรต่างๆ ให้มันพืชเขาได้รับนะครับ ดังนั้นเราต้องมีตัวที่จะเป็นตัวทดแทน หรือว่าตัวที่จะ ทำงานแทนไอจุลินทรีย์พวกนี้นะครับ เราก็เลย ต้องมีตัวอื่นๆที่เป็นตัวช่วยนะครับ นะครับ เพื่อนๆครับ นอกจากจุลินทรีย์ที่เราได้แนะนำไว้แล้วต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ หรือจุลินทรีย์ผงพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์นมสด จุลินทรีย์อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักชนิดต่างๆ ล้วนมีประโยชน์ ทุกชนิดเลยนะครับ เราแนะนำให้ใช้ทั้งหมดนะครับ น้ำหมักทุกชนิดจะมีจุลินทรีย์เป็นองค์ประกอบนะครับ ถ้าเราให้ไปทางดินเขาก็จะมีประโยชน์ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าการปรับปรุงดินเราต้องยอมรับว่าเราต้องมีอินทรีย์วัตถุเป็นส่วนประกอบที่จะให้กับดินด้วยนะครับ เพื่อไปเข้าไปอยู่ตามอนูตามอนุภาคของดินทำให้ดินมีความโปร่งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งเยอะนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ของเราบ้างนะครับ ชื่อตัวนี้ชื่อ เอส วัน นะครับ เป็นสารบำรุงดินชนิดน้ำนะครับ ไอตัว เอส วัน นี่คืออะไรครับ ตัว เอส วัน เนี่ยคือ ตัวที่เราได้ผลิตขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งก็คือข้างในนี้มีกรดอะมิโนนะครับ จริงๆแล้วก็คือมาจากน้ำหมักปลาส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นอะมิโนธรรมชาติ ที่เวลาเราผสมน้ำแล้วก็ พ่นหรือว่าราดไปทางดินเนี่ยนะครับ เขาก็จะเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับ เมื่อจุลินทรีย์ในดินเนี่ย ได้รับอาหารเยอะๆนะครับ จุลินทรีย์ก็จะเพิ่มจำนวนปริมาณมากนะครับ มันก็อาจจะต่างจากพวกนี้หน่อยนะครับ พวกนี้เป็นจุลินทรีย์โดยตรงเลยนะครับ จุลินทรีย์โดยตรงอพอใส่ไปปั๊บก็ทำงานได้เลยนะครับ แต่ตัว เอส วัน ตัว เอส วัน เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ นอกจากจะเป็นอาหารจุลินทรีย์มันยังเป็นอาหารให้กับพืชด้วยนะครับ เพราะว่าอินทรีย์เขาเรียกอินทรีย์อะมิโนทุกอย่างพืชก็นำไปใช้ได้ จุลินทรีย์ก็นำไปใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าก็นำไปใช้ได้ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเราจึงเน้นในเรื่องของดินเป็นหลักคือเราพ่นไปเพื่อให้เป็นอาหารจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับ ปกติในดินก็มีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีอาหารนะครับ ดังนั้นตัว เอส วัน ตัวนี้เนี่ย หนึ่งถังเนี่ยผสมน้ำได้ สองพัน ลิตรนะครับ ได้มากมายเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะพ่น ไปตามทั่วผืนนานะครับ หรือว่าถ้าเป็นสวนผลไม้เราก็จะพ่นรอบทรงพุ่มนะครับ ต้นลำไยทุเรียนที่อาจจะกำลังทำต้นใหม่นะครับ หรือว่าสภาพดินไม่ค่อยดี หรือว่าดิน นาดสารเคมีไปนานพอสมควรสารเคมีตกค้างนะครับ เราก็เอาตัวนี้เนี่ยพ่นลงไปเพื่อให้จุลินทรีย์ได้รับสารอาหารไอตัว เอส วัน เนี่ยแล้วเขากระจายจำนวนมากขึ้น พอมีจุลินทรีย์จำนวนมากนะครับ ก็เหมือนที่ได้คุยกันไปแต่ต้นว่าจุลินทรีย์เขาก็จะย่อยสลายสารเคมีนะครับ แล้วก็จะย่อยของเสียต่างๆนะครับทำให้ของเสียเนี่ยกลายเป็นของดีนะครับ สุดท้ายดินของเราก็จะก็จะดีสารเคมีตกค้างก็ไม่มีนะครับ ก็แนะนำตัว เอส วัน นี้ไว้นะครับ ตัว เอส วัน ตัวนี้ หนึ่ง ถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งได้ หนึ่ง ถังก็ได้ สิบ ถังก็ได้นะครับ ราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ ก็ท่านไหนที่ สนใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องของจุลินทรีย์ตัวอื่นก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์สอบถามได้หรือว่า ถ้าชอบใจในคลิปก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ